โอ้มาแล้วมาแล้วอะโวคาโดที่เราสั่งไว้ <laughs>
เอาหัวลูกใหญ่
ฮัลโหลลูกใหญ่มากดู นี่เลย เธอมาถ่ายพี่ไปหน่อย อะโวคาโดนี่สามสิบโลนะแม่นะสามสิบโลนะ อืมสามสิบโลได้ได้ได้ของดี ยังไงก็ต้องเอาไปให้ได้เพราะว่าของดี อ่า นี่สามปอนด์
มีได้กี่จอน กิโลกิโลใส่ชิ้นก็กิโล
กิโลไหม
ตัวเด็กจอนอยู่ไอ้ เสื้อเกลือแล้วก็
โอ้
มีแถมให้ด้วย
อันนี้อันนี้ตัวตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆนี่ใกล้
อันนั้นตัวเล็กๆนะตัวใหญ่ๆก็มีเขาบอก
ดู
เดี๋ยวเบียร์ตัวเล็กๆเนี่ยเปิดเผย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 
โล อันนี้แก่จัดหมดแล้วแก่จัดหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่ถ้าที่นี่
บอกให้พี่เก็บกับแกจัดอันนี้แกนี่หล่น
อันนี้อันนี้มา
แม่อ้อย
อ๋อ
อันนี้
อันที่ลวกแม่กินแม่มาแบ่งนี่มันก็ได้
ไม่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 
อ๋อที่ลวกให้แม่อ้อย
เธอมาดูนี่เธอมาดู สุดยอดใครได้กินแล้วจะแบบจะลืมที่เคยกินอะโวคาโดที่อื่นมา
เขามันแก่จัด
คือมันต้องมันแก่จัดคือต้องมีหอม มัน หวาน อร่อยมากอะบอกไว้ก่อนถ้างั้นผมไม่ซื้อเยอะขนาดนี้หรอกนะจะได้อุดหนุนคนที่นี่ไปด้วย โล เดี๋ยวถึงเชียงรายถึงร่องหวายถึงนาเล่ได้กินกันทุกคนอ่ะ อีกสักสามวันสี่วันสุกไหมครับนี่
ฮะ
อีกกี่วันจะสุก
สองสามวันสุกอะ
สองสามวันพอดีละเรากลับถึงบ้านสี่วันห้าวัน
สองสามวัน ชุดคุณยายสวยอ่ะ
อ่าโอ้ดู เชื่อเขา
แล้วเราจะใส่ตรงไหนนี่
เราก็ตั้งบนหัวเตียงเออตั้งตั้งลงนั้นอ่ะไอ้ที่ถังน้ำแข็งพี่แหละ ไม่เป็นไร เพราะว่ามันมันของใหม่อยู่ มันแข็งเป๊กอยู่ กินกาแฟกัน
เชิญคุณยายไปด้วยไอ้คุณยายไปกินกาแฟ
อ่ะ
เขากินไหม
เอาคุณยายนะครับ
ใจไม่ไปนะ
อ่ะ
เอ้ยพอแล้วแล้วพอเรากินแล้ว
<laughs> เออ
โอ้ดูดูเขาแกผูกผม
ดูดูดูเออ
อ๋อโอ้ ชิดนี่นะ
<laughs> เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชุดแกสวย
โอ้ยมีเหรียญเงินเยอะเลยนี่นี่โอ้
มีเดือนเงินเยอะ
อืม
นี่หนักคอด้วยนะ
เหรียญ อืม เงินเนี่ย
เออ เอ
จริงๆถ้าเป็นหมวกก็จะเป็นหมวกเป็นเงิน
อ ที่จริงตอนแกเป็นสาวยังจะสวยนะเธอนะขนาดแกอายุเจ็ดสิบ
อ่า อันนี้เป็นแม่ของพ่อ นี่เป็นย่าของ
อืม
เป็นแม่ของ เป็นพี่น้องกับแม่ของแฟนเป็นแม่ของพี่คนนี้
อ๋อ
อ
ยายนี่นะ
ครับ
ืม
เป็นแม่ของพี่คนนี้
อืม
แล้วก็ย่าของน้ำมนต์นี่จะเป็นน้องของคนนี้
อื
อ๋ออีกว่า
ม
ที่ที่ที่มากินเบียร์เมื่อคืนน่ะได้เบียร์แล้วก็กลับไปนั่นน่ะ
อ๋อ
อ๋อโอเค
อ๋ออ๋อจ้าจ้าจ้าคิดออกละ
ค่ะนั่นน่ะเป็น
โอเค
เป็นย่าของน้ำมนต์
กินกินเบียร์ได้อยู่นะมาเนี่ยเอาเบียร์ให้กระป๋องยาวให้ดูที่จืดดอดกินชวนกินหมูกระทะก็ไม่กินดูดเบียร์ไปเลย
เออ
เบียร์แล้วก็พอหลานพอพี่บอกว่าจะไปงานศพเนาะ
อ่ะ
ชิ่งกลับก่อนเลย
เออ
<laughs> โอเคปะ
ไป เลยบ้านแม่ขึ้นดอยมานิดนึงนี่เป็นร้านกาแฟ นี่เป็นร้านกางเต็นท์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ คล้ายๆกับบ้านแม่นะแม่ก็ทำอย่างนี้ก็ได้เนี่ย เออทำอย่างนี้เออ นี่ กาแฟคุณพ่อโลโล เชียงใหม่ห้วยส้มปล่อยโอ้นี่รู้เลย นี่ ถ้าวันหยุดวันอะไรแม่ก็จะมาช่วยเขาล้างแก้วที่นี่นะโอ้ ทำอย่างนี้สวยเลย
อะไรมิวไว้แล้วว่ามีแต่ไปนั่งรถแก สวัสดีค่ะ มีรองเท้าในร้านค่ะจ้า
อ๋อครับ
เพราะว่าพื้นมันเย็นเนาะ
อ๋อเย็นจริง สวัสดีครับ
เสื้อกันหนาวสวัสดีค่ะ
โอ้
ใช่มันลูกทออ่อนนี่หนาว
นี่ไงกาแฟห้วยส้มปล่อยเห็นไหมใครอยากจะนี่
เจ้าของร้านอายุ
รัก อ๋อ
เท่ากับแม่เลยนะ
อืม
เออเออเออเป็นเพื่อนกันเออ
อืม
ยายแบบก็แบบนี้
เออ
อันนี้เรียกแม่มาได้นะ
อ๋อเรียกแม่
ไม่ยอมไม่ยอมเป็นแม่นะ
อ่านี่คือกาแฟห้วยส้มปล่อยครับราคาก็ราคาดีนะ
นี่ไงครับเคสพี่ละมนบอกว่า
อ๋อโอ้นอกจากจะมีคัพเค้กก็ยังจะมี คัพโค้กอันนี้น่ากินเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยตรงนี้ <laughs> อ่าน้ำมนต์เลือกเลือกอะไรลูกจะเอาไหนเลือกกันเลย
ยายกินเลยค่ะ
เลือกกันเลย อืม เธอเธออะไร นี่ โอ้นี่แล้วดูวิวก่อนที่จริงแม่ก็มีวิวอย่างนี้นะที่บ้านแกฮัลโหลนี่อะโวคาโดเต็มเลยนี่ดูวิว อ่า บ้านบ้านแม่อยู่ตรงไหนบ้านบ้านแม่เนี่ยแกอยู่ตรงไหน อ่า
อ๋ออยู่ทางออกเมื่อกี้
อ๋อ
ที่เราเดินที่ที่เราจะเมื่อกี้ค่ะ
ครับครับ
ที่เจอเจอเด็กคน
อ๋อ อ๋อ นี่ ครับโอ้ วิวดีคือเสาร์อาทิตย์คนจากเชียงใหม่เขาขึ้นมากินกาแฟกันที่นี่นะคือคือ วิวก็ประมาณนี้แต่ว่าเส้นทางที่มาครับมันสุดดีอะรถเก๋งมาแล้วสบายนะ
นี่ไงที่เขาบอกว่ามาลานกลางเต็นท์เนี่ยเขาก็มานอนเต็นท์
เออ นี่ให้แม่ทำอย่างนี้ก็ได้แล้วเนี่ย ทำเป็นลานกลางเต็นท์เนี่ย ก็จะพอมีรายได้แบบนิดๆหน่อยๆให้ส่งลูกไปลงไปมหาลัยแกก็บอกว่า นี่แหละ
นี่ทำอย่างนี้ก็ได้เนี่ยนั่งกินระเบียง
อ่า
อย่างนี้นะของแม่
ก็ลงทุนไม่เยอะอย่างเงี้ย โอ้นี่เป็นโฮมสเตย์เป็นโฮมสเตย์เป็นบ้านเต็นท์เต็นท์เนี่ย
บ้านของเขา
แต่นี่อาจจะดูแคบไปหน่อยเวลากางเต็นท์ก็อาจจะนี่หน่อย แต่ว่าโอเค
แต่แม่ว่าเนี่ยเรามากางเต็นท์นี่แหละ
บ้านส่วนตัว แล้วเธอดูเธอดูอะโวคาโดเขา อันน่ะกองขายอย่างนี้เลย
นั่นไงก็มีใส่ถุง
เออใส่ถุงไว้เป็นกระถุง
แต่คนที่นี่น่าจะไม่ซื้อเพราะเขามีกันทุกหลังแต่ว่า
เออ น้ำมนต์กินอะโวคาโดได้ไหมลุงเด่นซื้ออะโวคาโดให้เอาไหม ไม่เอา เออ เธอดิเธอกินอะไร
แม่สั่งเลยจะกินอะไรสั่งเลยสั่งเลย
มีมีมีไอ้นี่ไหมครับไอ้อะไรนะไอ้ เขาเรียกอะไรนะ ชาพีชมีไหมครับ เอาชาพีชแก้วหนึ่ง เอาชาพีช อืม พี่โรงเรียนกินชาพีชอ๋อบรรยากาศดีแท้ นะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราก็จะเดินทางเอ้ยกินชาแล้วเสร็จกาแฟเราเสร็จเราก็จะเดินทางกันต่อเลยนะครับเราจะมีนัดกับพี่หมีไว้ด้านล่างนี่เลยเดี๋ยวผมจะไปซื้อปลาขาวติดรถไปเพราะว่าผมจะไป ที่ผมยังไม่เคยไปอ่ะ อี พี ของ อี พี ต่อไปต้องติดตามเพราะว่าเราจะไปที่เรายังไม่เคยไปครับเราจะไปอีกจังหวัดหนึ่งที่เราไม่เคยไป นี่ขึ้นมา กินชาได้นะกินชาที่ไม่ชาก็ได้นะบรรยากาศดี <laughs> ก็อยากให้แม่แม่อ้อยมีมีอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่
อยากให้แกมีอย่างนี้นะจะได้
ลูกสาวแกก็น่ารักแล้วก็มาบริหารต่อก็ได้จบมหาลัย
อืมอยากให้แกอยากให้แกมีอย่างนี้นะจะได้แบบ เอออยากให้แกมีอย่างนี้
วิวสวยอะตรงนี้
เนี่ยเดี๋ยวบอกให้แกทำโฮมสเตย์อย่างเงี้ยทำตรงนั้นที่แกได้ อืม เนาะทำทำทำอย่างนั้นได้นะ หรือแบบ
เปิดหน้าไฟดี
อืมให้แกจะได้มีรายได้ เดี๋ยวมาเราก็มาช่วยโปรโมทนะมันน่าน่ามาเที่ยวครับก็ไม่ต้องคิดแพงคิดหัวละร้อยอะไรอย่างงี้พอละ มีห้องน้ำห้องท่าให้เขาหน่อยก็โอเคแล้วคนมาสัมผัสธรรมชาติครับ เป็นยังไงน้ำมนต์ขนม อร่อยไหมลูกอร่อยมากเออเคยมาซื้อกินไหมเนี่ย อ่า อร่อยเนาะนุ่มเนาะ ช็อกโกแลต จะติดใจกาแฟไฟเขาในตู้นั่นแหละ ถ้ามาตอนเย็นๆนี่กาแฟไฟเปิดแน่ โอ้ตรงนั้นก็วิวสวยนะนั่นนะ อ่า วิวสวยดีมาดูประวัตินี่บางคนไม่รู้นะนี่คือประวัติความเป็นมาของกาแฟอาราบิก้าออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์นะร้านกาแฟคุณพ่อนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนที่นี่สูงจากระดับน้ำทะเลพันสองร้อยถึงพันห้าร้อยเมตรครับ ตัวบ้านห้วยส้มป่อยเนี่ยห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ ประมาณแปดสิบกิโล แต่ว่าทางขึ้นมาก็เป็นดอยสูงนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อน ปี สองพันยี่สิบ มีโครงการพัฒนาระหว่างประเทศมาส่งเสริมให้ชาวบ้านที่นี่ปลูกปลูกกาแฟแทนการปลูกฝิ่นเขาบอกอ่า แล้วก็ต่อมาได้มีหน่วยงานเข้าต่างชาติเข้ามาช่วยพัฒนาเนาะแล้วนี่ เน้นสำคัญเลยครับนี่ที่นี่ได้รับรางวัลระดับประเทศมาแล้วนะครับในรางวัลผู้ผลิตกาแฟดีเด่น The Five Thailand ASEAN Coffee Tea เนี่ยปี สองพันแปด ได้รางวัลนะครับหอประชุม มีสอน เอ เอส บี Park สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี่ Starbucks นะ นี่ครับกาแฟที่นี่เกรดดีเพราะว่าสูงสูงมากนะ ก็คืออยากให้ลองมาชิมดูใครมา เชียงใหม่ขึ้นมาชิมได้นี่ เป็นกาแฟออร์แกนิกครับ อ๋อแล้วแล้วก็หมู่บ้านเนี้ยหมู่บ้านห้วยส้มป่อยเราเนี่ยอยู่ อยู่ระหว่างอุทยานแห่งชาติออบหลวงและอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ครับอ่าอยู่อยู่ระหว่างกึ่งกลางครับที่ระดับความสูง หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล อุดมไปด้วยสารอาหารชนิดต่างๆมากมายที่เหมาะในการปลูกกาแฟครับ อ่าเห็นไหมที่นี่ก็เลยแบบกาแฟดีอ่ะได้รับรางวัลครับก็ ต้องขึ้นมาชิมดู ใครสนใจก็ขึ้นมาชิมดูรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน นะ หอมไปเลยแหละ แล้วก็ใครสนใจแบบมาแล้วก็ ติดใจกาแฟก็สามารถซื้อกลับได้มีหลาย มีมี อันนี้บ่งบอกถึงความเข้มของกาแฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นคั่วเข้มอันนี้คั่วกลาง แล้วก็อันนี้จะเป็น natural natural ก็คือกาแฟเชอรี่ที่ตากโดยแบบใช้แดด ไม่ได้แบบ
อืม
process ค่ะ ไม่ใช้น้ำไม่ใช้แบบโม่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับอันนี้เป็นเป็นเป็นบดหรือเป็นเม็ดครับนี่
มีทั้งบดแล้วก็เม็ดค่ะ
อ๋อมีทั้งบดมีทั้งเม็ดนะอันนี้ที่บดนี่คือเอาไปดริฟได้เลยใครมีใครมีอ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คืออันนี้ทางนี้ก็จะเป็นเม็ด อันนี้ก็คือบด
ครับ
ทางนี้ก็เม็ดแล้วก็
ใครที่ทานซื้อไปก็เอาไปทานดื่มเลยก็เอาไปใส่เครื่องที่บ้าน หรือว่าเครื่องสายแคมปิ้งก็รู้รู้กันดีตักใส่ตัวนั้นฟึบก็ตั้งกับเตาแก๊สฟึบกับฟึบได้เลย drip drip กินแบบนี่เลย ซึ่งซึ่ง ลองมาชิมดูสายกาแฟแต่ผมไม่ใช่คอกาแฟเท่าไหร่แต่ว่าใครคอกาแฟ เขาได้รับรางวัลหลายรางวัลครับที่นี่ก็คือ แนะนำให้มาชิมดูอย่างนี้ขายถุงเท่าไหร่ครับอย่างนี้ครับ
ร้อยห้าสิบค่ะสองร้อยห้าสิบกรัม
ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
อ๋อก็ไม่แพงนะครับอย่างนี้
ไม่แพงถูกค่ะ
ครับ ร้อยห้าสิบบาท
ถ้าที่อื่นนี่ประมาณสองร้อยอัพค่ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องไฟ แต่น้องไฟไม่เสียตังค์มันไม่ยอมกินแหละ ไฟไฟก็กินง่ายๆนะอเมริกาโน่ เออกินกินอเมริกาโน่แต่แบบ ถ้าอันเงี้ยเอาไปถึงก็ได้แล้วได้ได้ไปสิบได้สิบแก้ว
ค่ะเพิ่งคั่วใหม่ค่ะ ประมาณสักสิบสามถึงสิบห้าแก้ว
อืมเห็นไหม
ลองแล้วค่ะ แบบเม็ดนี่ก็คือเราใช้เครื่องแบบนี้ลองลองชงแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่า สิบกว่าแก้วอ่ะก็ร้อย
ก็คุ้มนะ
แก้วแก้วสิบบาท ถ้าเราไปชก
โอ้ยแล้วแต่ถ้าอย่างนี้ก็คือแก้วสิบบาทน่าจะไม่ไม่ได้ค่ะ แบบมันเป็นกาแฟแบบมีคุณภาพเนาะ
อ่า
ถ้าแก้วสิบบาทซื้อ three in one ดีกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้ามันร้อยห้าสิบบาทมันได้สิบกว่าแก้วมันก็ตกเฉลี่ยแล้วแก้วละสิบกว่าบาทเอง
อ๋อใช่ใช่ใช่อ๋อ
อ่า
อ๋อนึกว่าจะไปขายแก้วสิบบาท
อ่า ครับหมายถึงว่าถ้าเราซื้อไปดื่มเองเนี่ยซื้อจากที่นี่ไปอ่ะ
เนาะใช่ใช่ถูกค่ะ
ครับก็เฉลี่ยตกแก้วละสิบกว่าบาท
แล้วก็ไม่ใช่เกรดแบบเกรดเอ่อต่ำเนาะเกรดเกรดที่ดังพรีเมียม
อ่า พรีเมียมเนาะ อ่า เดี๋ยวผมช่วยสนับสนุนอุดหนุนสองอันแต่ผมก็ไม่ใช่คอกาแฟแต่ผมจะเอาช่วยสองอัน นี่มี อันนี้แบบตากแดดธรรมชาติอันนี้ก็แบบ เข้มกับอ่อนต้องซื้อไปฝากพ่อสมพรพ่อสมพรที่เอ่อนครที่ที่หลวงพระบางแกก็ชอบกาแฟนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยอุดหนุนไปนะครับเผื่อเอาให้น้องฝ้ายแหละชิม เครื่องบดผมก็มี เอาแบบไปบดเองดีกว่าจะได้แบบ
ใช่ ถ้า
ไป
ซื้อแบบเม็ดจะจะหอมจะเก็บ
แคมปิ้ง
ความกลิ่นได้นาน
อ่า ครับครับ เนี่ย อ่า มาแล้ว เธอเอาไหมพี่จะไปดริปให้เธอชิมเวลาเธออยากกินอเมริกาโน่อะไรอย่างเงี้ย แต่มันเจ้านี้ไม่เสียตังค์ไม่อยากกินว่ะต้องมาซื้อกินร้านคาเฟ่อย่างเดียวเขาชอบสไตล์นี้ โอ้นี่คือ
แม่ปอแม่กินแค่นี้เองเหรอ
นี่ชาเขียวเหรอครับนี่
ใช่ค่ะชาเขียวมะนาว
ชาเขียวมะนาวโอ้เลมอนอย่างดีเลยนะ
เลมอนค่ะ
โอ้
ค่ะ
นี่ที่นี่ใช้เลมอนนะครับ
ค่ะไม่ใช้แบบ
ฮัลโหล อ่า
กินเลยกินเลยกินเลย
อย่างนี้นี่ของน้องนี่ของน้องฝ้ายเนาะน่าจะอ่าฝ้ายสั่ง
ไม่ไม่น้ำตาลเลยค่ะจะเป็นแบบ
อ่าฝ้ายสั่งชาเขียวไม่เอาน้ำตาล
คนนี้คุ้นคุ้น
อืม อะไรนะ
น่าจะทำคนส่งกาแฟส่งออกนะ
เธอเธอไม่เอายิ่งกลับบ้านเหรอแบบ แต่ฝ้ายไม่ชอบไม่ชอบดริปเองอ่ะชอบเวท
โอ้อยู่บ้านเราก็มีถุงสองสามถุง
มันคนละคนละเกรดไงแต่พี่ก็เคยซื้อจากที่นี่ไป
อ๋อเคยซื้อเหรอคะ
ครับผมก็เคยซื้อที่โรงเรียนนะครับ
อ๋อของคุณเจ้
ครับ
ค่ะค่ะ
รสชาติดีใครได้ชิมก็ติดใจหมด
เขาก็คั่วเองเหมือนกันนะคะให้นี่คั่วเอง
ครับครับ ครับ โอ้ชอบขวดมัน
ลองชิมกาแฟสักแก้วก็ได้นะแล้ว
นั่นดินั่นดินั่นดิ
ขึ้นรถตู้ไป
มันยังมันยังไม่ถึงเวลาถ้ากินตอนนี้ก็คงจะ เดี๋ยวลงดอยนี่จะซิ่งเกินไป
นี่ของวิศวะ ของวิศวะ
เอาวิศวกรนอนดึกนะเขาหาแหล่งกาแฟอยู่อืม
อ่าอยากทำกาแฟเนี่ย มาทำไม ได้แล้วเนี่ย
อืม ก็ ล่ำลากันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเดินทางกันต่อนะ โอ้ ลากันเรียบร้อยแล้วนะ เธอเมื่อกี้กาแฟ ไม่แพงนะ อันนี้เราโชว์กาแฟหน่อยเราซื้อกาแฟสดกาแฟเม็ดกลับไปถุงหนึ่ง
ผ่านแล้ววิศวกร
นี่ร้อยห้าสิบบาทเมื่อกี้กาแฟกี่แก้วนะห้าแก้วเหรอ
ร้อยห้าสิบ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแก้ว
กาแฟนะ
เค้กสาม
เค้กสามรวมกาแฟนี่ห้าร้อยบาทเอง
อ่า
ถือว่าดีมากเขาบอกโอ้ขอบคุณเพราะว่าช่วงนี้
เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ที่ไหนก็เหมือนกันหมดนะคะ แต่ว่า
แต่ว่าไม่แพงที่อื่นก็แก้วแปดสิบ
กาแฟของเขาหอมมากนะลุงเด่น
อ่า มาทีนี้มาลุ้นกันครับผม มันลงดอยเกือบยี่สิบโลนะว่าสิบโลมั้ง คือลงชันลงหนักด้วย
ค่อยๆขับเร็วค่อยๆขับแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะเกียร์หนึ่งดันลงไปอย่างเดียวอะ
ทางนี้
แต่เขาบอกรถตู้ก็ขึ้นมาเยอะนะ อ่า นี่ โอ้วิวสวยที่นี่ที่ดินแถวนี้เขาไม่ให้ขายให้คนต่างหมู่บ้านต่างที่อื่นนะให้
ให้สุภาพ
ให้ใช้เฉพาะคนในหมู่บ้านนะ นี่ธรรมชาติที่นี่ดีมีโอกาสลองมาเที่ยวดูครับคือผมบอกเลยว่าดีดี
เพราะว่าเขาไว้ให้
ที่จริงอยากจะอยากจะช่วยอะไรบางอย่างให้แม่อ้อยเขาได้มีรายได้เข้ามาเสริมเขาหน่อยก็ดี อ่า
เขาไว้ให้คนทำทำกินเนาะ
อืม
ถ้าถ้าคนที่อื่นมาก็เอามาทำ
ก็อยากให้แกทำโฮมสเตย์เล็กๆทำจากไม้ไผ่อะไรเงี้ยพอได้กางเต็นท์กันแหละ ก็เป็นได้จ่ายค่า อันนี้ให้ลูกค่าเทอมให้ลูก ลูกแกก็เรียนเกรดเฉลี่ยดีอ่ะสามจุดเก้าอยู่ นี่โลกระลำปลี มาอีกเดือนสองเดือนนี่กระหล่ำนี่ทะลุทะลวง
ใช่ค่ะเรา เจ็บก็เกือบจะตายเลย
ไปไป รถรถมาขนเผือก รถเขามาซื้อเผือกกลับไปกลับไปขายครับ ไปเลยพี่ไปเลย รถพี่หนักกว่ารถผมเยอะ นะ ที่นี่ปลูกเผือกด้วยเขาบอกราคาดีกว่าอะโวคาโด
ก็อย่างที่พี่เขาว่าเนาะ คือคนรับซื้อไปตอนอ่อนๆอ่ะ คือมีแค่เจ้าสองเจ้าก็ทำให้อ่ามันรวนหมดไง
เขาเรียกว่าอะไรปลาเน่าตัวเดียวเน่าไปทั้งบ่ออะไรนะ
ปลาปลาเน่าตัวเดียวหนีไปทั้งห้อง
ใครได้มากินอะโวคาโดที่นี่ผมบอกกันเลย
ติดใจนะ
จะจะจะบอกจะ ภาพที่เราเคยกินมามันกินก็ได้ไม่กินก็ได้อะ
เมื่อก่อนสมัยที่ฮิตกันกินอ่ะมันแสบมันสิล่ะ
เออ มันอร่อยอย่างเงี้ยนะ
อ่ามันแสบมันสิล่ะ
พอหลังๆมามาเจอของ มันไม่เหมือนมันเหมือนทุเรียนไม่อ่อนเหมือนทุเรียนอ่อนอ่ะหรือว่าเหมือนกับ
ถ้าคนไหนซื้อแล้วกินได้ได้ลูกแก่ๆก็ว่าอร่อยไปว่าคนไหนที่มันกินแล้วอ่อนๆอย่างเราซื้อมาวันนั้นอ่ะหมดเงินตั้ง
อ่า
ร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ย
ครับ เมื่อกี้ยายเขาเอามาฝากเราก็ไม่รู้จะให้ เขาก็บอกกันแล้วแต่จะให้แล้วก็ช่วยเขาไป
อุ้ย กระสอบหนึ่งเท่าไหร่
ได้เยอะนะ กระสอบนึงนะหนักประมาณสามสี่สิบโลแหละ ประมาณสามสิบสี่สิบโลมันหนักมากนะครับกระสอบนั้นนะเพราะว่า ลูกมันแน่นๆเนาะ ก่อนจะลงดอย หาหินไว้ก่อน เอาหินหนุน บอกเอาหินหนุนหินหนุน <laughs> เดี๋ยวจะลงดอยชันมากนะหาไม้หาอะไรสักให้ผู้จัดการไว้ไว้หน่อยไว้ช่วยโรงเรียนเผื่อมีเหตุฉุกเฉิน โอ้เนี่ย นู่นน่าจะดอยอินทนนท์นะครับ ทางขึ้นดอยอินทนนท์ดอยอินทนนท์น่าจะอยู่หลังโอ้เนี่ยลูก ลูกพลับไปดู เต็มต้นเลยครับเนี่ย แกจัดแล้วครับเนี่ยเหลืองอลามเลยสวยเลย เดี๋ยวหาไม้ก่อน ต้นอันนี้ได้ไหม นี่ไหมนี่มันดีไหม นี่เอาเอาไปขวางล้ออ่ะ เผื่อเผื่อลงดอยครับ ไม่ได้อะมันเกะกะมากเลย มีไหมเนาะ <laughs> มีไหม ไม่มีอ่ะ เออนู่นนู่นมีเดี๋ยวไปหาหาไม้ก่อนแป๊บนึงนะครับเผื่อเอาติดรถไว้ ได้แล้วเว้ย
หักหัวนะไม่ได้ไม่กันเลย
ฮะ
เฮ็ดอีหยัง
ลายย่อยป่ะ เอาละ คือเราเตรียมไว้ป้องกันไว้ก่อนคือ ดอยชันมากนะผมบอกให้ก่อนคือแต่ถ้ารถเก๋งทั่วไปอะได้รถกระบะทั่วไปก็ก็ได้ครับ
แต่เดี๋ยวมาอย่ารถ
แต่ว่ารถตู้อะ ผมเคยลองหลายครั้งแล้วมันแบบถ้ามันลงดอยชันขนาดนี้เกียร์หนึ่งมันก็เอาไม่ค่อยจะอยู่ครับแบบ
อะ
เกียร์หนึ่งมันก็ยังแบบ ถ้าเป็นกระบะทั่วไปเกียร์หนึ่งมันก็อืออืออือลงไปเกียร์รถตู้นี่เกียร์หนึ่งมันก็ ไม่ไม่เท่าไหร่ ดอย แต่มันก็ขึ้นดอยอินทนนท์มาแล้วนี่ แม่แจ่มม่อนแจ่มแม่แจ่มมันก็ไปมาแล้วมันก็ไปหมดแล้วครับแม่ฮ่องสอนไปไม่รู้กี่รอบ แต่ว่าดอยนี้ก็ ผมว่าความสูงมันลาดชันมันไม่แพ้ดอยอินทนนท์อ่ะ
มันยาว
มันยาวครับมันยาวกว่าเออมันมันลงอย่างเดียวเลย
มันขึ้น เออ
ดอยอินทนนท์ยังมี จิ๊บมีมีพักมันอ่ะอันนี้มันไม่มีพักอ่ะ เมื่อวานสี่เกหนึ่งเกสองขึ้นมาจนแบบ
ชีวิตฝากไว้กับรถตู้นี่นะ
เดี๋ยวให้ดูวิวตรงนี้ครับสวยมากเลยนะ ก่อนที่มันจะลงอ่ะ แต่รถเก๋งทั่วไปอะไรได้ครับเพราะว่าน้ำหนักตัวเขากับรถเขาอ่ะมันพอดีใส่เกียร์หนึ่งมันก็ใส่เกียร์ออโต้ไปก็สบายสบาย
วิวสวย
ใส่ เอส ใส่ อันนี้ลงไป
อีมีอีกอันนึงเอาไหมเอาสองอันไหม
อันเดียวพอละ เพราะพี่เป็นคนขับพี่ลงรถไม่ได้อยู่แล้ว เธอต้องเอาเตรียมผ้าเตรียมอะไรทิ้งไปหมดเลยเตรียมเตรียมแบบ standby เริ่มแล้วครับเริ่มเข้าสู่โหมดการลงดอยแล้วครับ พยายามใช้เบรกให้น้อยที่สุดพยายามใช้เกียร์ให้เยอะที่สุด นะ
เจ็ดสาม
ถ้ารถเราหนัก
แต่ว่าใส่มีเกียร์กันได้หรอก
เออไม่ต้องใส่เข็มขัด
คาเทียพาวลง
เออถ้าจะไปใส่เข็มขัดเดียว ไปหนุนล้อให้หน่อย ขา เบี้ยวอยู่ นี่ อันนี้มันยังไม่หนักนะแต่หลังจากนี้ไปคือมันจะลงอย่างเดียว แล้ว
จากนี้เราไป
จากนี้ไปลงอย่างเดียวแล้วก็ลงหนักไปเรื่อยๆครับหนักกว่านี้อันนี้อันนี้ยังแบบไม่หนัก ผมก็พยายามจะไม่ใช้เบรกเลยลงไปช้าๆนี่แหละ แต่ถ้ารถอื่นผมไม่มีปัญหานะ เออเอออย่างเงี้ยได้ เอาละครับนี่ละ
ลืมละ
เอาพี่มหาโคตรลงดอยครับลองดู
ใส่เกียร์หนึ่งแล้วนะมันเร็วเนี่ย
เออเราจะโทษเราจะเราจะคานลงแต่นี้ไปดูนู่นน่ะเห็นตัวเมืองจอมตอง ล่างนู่นน่ะ
นี่แหละไม่มีได้ขึ้นดอยแล้วนะทีนี้
อ่า รถพี่หมีรถลงพูนยังมาดับอยู่กลางดอยขึ้นตอนนั้นอ่ะ
ตรงไหนตรงนี้เลยเหรอ
เออเนี่ยเนี่ย นู่นตัวเมืองจอมตองเขาดูกัน คือจะลงแบบ ถ้าใครรถดีก็สบายไม่ต้องเปลืองน้ำมันอ่ะลงไปเนี่ยถ้าเรารถถ้าเราเอาพี่ขาวอวบรถ ฟอร์จูเนอร์คันใหม่เรามาเนี่ยกดปุ่มตัวลงดอยนั่งสบายไปเลยไม่ชิวๆไม่คิดอะไรสักอย่างเลยนี่ดู คือจะลงแบบหนักมากอ่ะ ผมจะใช้เกียร์หนึ่งเกียร์สองแล้วก็ใช้ความเร็วต่ำๆลงไปครับ นี่เบรกดูเนี่ยเกียร์สองเอาไม่ค่อยอยู่ คุณนะ
เออ
นี่
ฟังเสียงเครื่องยนต์นะ
เราจะใช้นี่เกียร์หนึ่งเลย มันจะลงชันมากอ่ะ ชันลงไปเรื่อยๆดู ดูน่ะ แล้วลงนี่สิบกว่าโลนะ
อืม
เกือบเกือบสิบมันรู้ว่าหลายโลอ่ะขนาดขึ้นมายังรู้สึกนานมาก นี่หินใครไม่รู้วางแถวนี้เต็มอยู่อ่ะ
น่าจะเป็นของเฮาละจักหน่อยนี่
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่
แล้วมันจะไปวางทันไหมเนี่ย
ก็จะทานให้พี่เบรกแต่พี่พยายามไม่ใช้เบรกไงตอนเนี้ย
อืม
นี่เดี๋ยวดู
แต่เขาก็มาทำถนนอยู่นะเป็นช่วงๆเนี่ยเบื้องแนบดาบมันสั้น
อ่า
ชันและโค้งนะเธอ อ๋อนี่เกียร์หนึ่งเกียร์นี่
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งก็มีเบรกช่วยด้วยนะ รอบมาที่สามพันรอบแล้ว
เอาถ้ามันลงยาวๆเราก็จอดข้างทางก่อน
เออพี่เตรียมน้ำไว้แล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เบรกดู โล อย่างมาต่อยต่างหาก เริ่มมีกลิ่นแล้ว
<laughs> ขนาดแค่กำลังแตะเบรกได้ดิ
ดูนะเธอดูวิวเมืองจอมตอง
ไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่แล้ววิวตอนเนี้ย หลุด อู้ย
โอ้ฝั่งนู้นยางมาตอยเต็มเลยครับ
เขากำลังทำถนน
แต่ยางมาตอยรุ่นใหม่นี่วันเดียวก็แห้งนะ ดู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 การลงดอยเฮ้ย ถ้ารถทั่วไปไม่มีปัญหาครับรถรถ
อันนี้ใช้เบรกอยู่ใช่ไหม
ใช้นี่ใช้ ใช้ปล่อยใช้ปล่อยอ่ะอย่าใช้อย่าเหยียบแช่ เกียร์หนึ่งนะเนี่ย ลุ้นกันไป ลุ้นเดี๋ยวถ้ามีให้พักพี่ก็จะพักอยู่
อยากไปพักกับงวดพอดีเลย
เดี๋ยวข้างล่างรู้สึกจะชันกว่านี้อีกมั้ง
ใช่ มันก็ต้องจอดพักก่อน เพราะว่ามันลงยาวโหด
ลงเป็นสิบสิบโล
เหมือนข้างล่างฝนจะตกไหมทำไมเป็น ครึ้มฟ้า
พายุเริ่มหมดแล้วเนาะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไปอยู่ที่ไหนเธอต้องขับพยายามอย่างนี้เลยมันลงดอยชัน สบายสบายแต่เราตก เกียร์สอง
เออ
เอ อผ่านดอยแรกมาได้เลยเว้ย
เออ
อันนี้หนักที่รถลุงพูนมาดับ โอ้วันนี้มีรถ รถทำถนนด้วย
อ่ะมีงัว
โอ้เขาแคมปิ้งกันอยู่ในนี้หมดเลยเธอ
รถทำถนนนะ
เออ
กินข้าวลุงเด่น
โอ้กี่โมงเนี่ยสิบโมงห้าสิบเก้า
เขาสิว่ารถตูนลง้ได้บ่น้อ
โอ ตายละตายละตายละ
ตายได้เดินยางบักตอย ป้อเหย ลงเขาบอกให้ลงลงลง
เออก็รู้สิ
ลงเลยมันจะเล่ของเขา
นี่เละรถเขาหนักเป็นสิบตัน
อืม อืม
ลงปุ๊บขึ้นปั๊บ
จึ๊บ อืมอันนี้เขาทำอะไรเขาเขาทำเครื่องอะไรบดเหรอ
ที่ บด
บดให้แน่นเนาะ
บดให้แน่นๆแล้วเอายางมาตอยใส่ตอนนี้มันเป็นมันมีทั้งแบบเอาใส่แล้วบด ไอตอนขุดก็ดีนะรถตัวนี้มาใหม่ คือเซาะลงไปใต้ดินแล้วก็ลากดูดไปหมดเลย
อ่า
เออก็ดีอยู่เนี่ยอันนี้เกียร์สอง วันนั้นคือเราประมาทแล้วตอนเราไปลาวเนี่ยคือ ปั๊มเบรกมันรั่ว ตอนนี้ก็ไปเปลี่ยนน้ำใหม่ละแต่ว่าผ้าเบรกผมมันเคยโดนน้ำมันเบรก เราเอาไปล้างมาแต่ว่ามันก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่ถ้าจะให้มันชัวร์มันมีด้านเดียวเองด้านหลังฝั่งนี้แต่ว่าเปลี่ยนซีลหมดแล้ว นี่แหละดอยนี้ลุงพูนกับพี่หมีอะดับดับพร้อมกันนี่ นี่ใส่เกียร์หนึ่งรอก่อน
อืม
นี่แหละ ลงเป็นสิบโลไปตรงนี้แหละนี่
ชันจริงๆอ่ะตรงเนี้ยโค้งด้วย
จำกัดความเร็วยี่สิบกิโลอ่ะเดี๋ยวพี่จะไปอย่างนี้นะ
ไปอย่างงี้ป่ะ เออ
แต่ปล่อยเบรกไม่ได้ไงปล่อยเบรกมันก็จะไว
โอ้ยเสียวเด้ นี่ไงก้อนหินใครไม่รู้
เออ ลองสังเกตดูข้างทางจะมีหินวางอยู่ คงจะมีคนคิดเหมือนเราเหมือนกัน <laughs> พกหินมาด้วยหลายคนอยู่ ฮัลโหล โอ้พี่ต้องเอามือจับพวงมาลัยแน่นๆอย่างนี้ก่อนนะ ฮัลโหล
โค้งแล้วก็ชันด้วย
ดูโอ้โห ไม่มีโอกาสให้ได้ขึ้นดอยช่วย ช่วยเบรกเราเลยอ่ะ เออแต่ว่าดีขี่ความเร็วแค่แปดนะเนี่ย <laughs> มันถึงสิบ แล้วสิบล้อก็ยังขึ้นมาได้เลยหกล้อขึ้นมาได้เลยเขามี slow
เขามีแน่มันดึงเนาะ
มี slow นะ อ่ะโอเคเธอ ดูนะถือน้ำให้หน่อย
เอ้ย
เกียร์หนึ่งก็ไม่อยู่เด้อ เก็บที่นอน และรักเธออยู่ทุกวัน
เหรียญตัวรถเนาะ
คนเดียวเท่านั้น
อันลีลีลียาวเลยอะดอยเนี้ย ดอยนี่แหละโหดร้าย
โอ้ย
เอ้ย
สันดีแท้ สันคักสันเน แล้วไม่ต้องห่วงว่าจะมีทางเรียบนะคือมันจะลงอย่างนี้ไปจนถึงถึงข้างล่างเลยแล้วกันเพราะเรา มองเห็นภาพว่าตอนเราขึ้นเราลงมาเนาะ มองเห็นบ้านเมืองเขาอยู่ฝั่งนู้นอ่ะอยู่ข้างล่างนั่นเลย โอเคอยู่ปลอดภัยอยู่ไปโอ้มีคนขึ้นไปกินกาแฟสามคันละ ก็เบรกตั้งแต่เอาไปทำที่ลาวมาก็ถือว่าโอเคละไม่เหมือนที่เราคิดไว้ถือว่ารถดีปกติทุกอย่างครับคือลงมาสู่ข้างล่างโดยสวัสดิภาพครับก็ใช้ดีเลย อ่ารถตู้นอน on tour กับครัวลุงเด่นขี่ดีสบาย ไม่ไม่เหมือนที่คิดไว้เลย ตอนขึ้นเห็นมันชันมากครับตอนลงมาก็ใส่เกียร์หนึ่งเกียร์สองลงมาก็โอเคสบายสบายปลอดภัย เบรกยังใช้ในการได้ดีมาก ดีกว่าที่คิดไว้เยอะ โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ลุงเด่นกับผู้จัดการส่วนตัว นี่นะขั้นบันได ขอตัวไปก่อนเนาะเดี๋ยว อี พี หน้าจะไปไหนรอติดตามเจอกันใหม่ อี พี หน้าสบายดีสวัสดีครับ ไปแล้ว อ่าโอ้มาได้ยังไงนู้นนะที่เราไปกันบอกแล้วมันไกลเด้ ไหนนั่นน่ะ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ